TaiToBe Channel เชิญร่วมบุญใหญ่บวชเณร เพื่อน้องบนดอยที่ขาดแคลน
กราบนมัสการพระอาจารย์หมอค่ะ ได้ทราบข่าวว่า จะมีบุญใหญ่ในการที่จะบวช เด็กเขาชาวดอย
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าคนกรุงเทพเองในการบวชพระบวชเณรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราปิติใจ เพราะฉะนั้นอยากขอให้พระอาจารย์หมอได้เล่าถึงรายละเอียดและเผื่อใครที่ได้รับชมในรายการจะได้ผ่านมาในการที่จะส่งบุญมาพร้อมกันนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ขอเจริญพรครับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ ก็อาตมาภาพอาจารย์หมอก็จบสายการแพทย์แล้วก็ จัดบวชปีนี้เป็นปีที่สามแล้วปีก่อนหน้านี้อาตมาจัดบวช สามเณรกำพร้าและก็ยากจนบนดอยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนแล้วก็ปีนี้นะก็จะเป็นปีที่สามที่เราจะจัดบวชกันก็จะจัดบวชทั้งหมดสามที่ด้วยกันก็จะมีสาขาธรรมกายอันนั้นเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคนจะบวชที่วัดพระธาตุดอยน้อยที่อาตมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็ประมาณสี่สิบคนวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนี้เราก็จะจัดบวชกันจะบวชอีกทีหนึ่งก็คือวันที่สามสิบเมษายนที่จะบวชบนดอยเลยนะเพราะว่ามีคณะศรัทธาญาติโยมเขาได้ถวายที่ดินครับในการสร้างวัดบนดอยเพราะเนื่องจากว่าเขาไปวัดแล้วมันไกลเลยถวายที่ดินหนึ่งดอยให้เราได้สร้างวัดก็จะขึ้นไปบวชบนดอยอีกประมาณสามสิบกว่าคนก็ปีนี้เนี่ยน่าจะเกือบร้อยคนที่จะบวชส่วนมากแล้วก็จะเป็นนักเรียนที่เป็นชาวเขากำพร้าแล้วก็ยากจนบางคนเนี่ยกำพร้านะครับกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่กำพร้าพ่อบ้างกำพร้าแม่บ้างท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วถ้าเกิดอยากจะร่วมบุญถ้าอัฐบริขารนะครับอัฐบริขารเนี่ยก็คือจะได้ครบทุกอย่างเลยนะครับเหมือนกับคลิปที่อาตมาลงใน TikTok สามารถติดตามได้นะครับใน TikTok เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะดูนะครับอัฐบริขารนี่มีอะไรบ้างเนี่ยก็ search คำว่ากองทุนนักบุญแห่งขุนเขาขอเจริญพร
เอ่ออาจจะมีคนตั้งคำถามว่าเราบวชนี้เราเราบวชเราได้อะไรอะคะท่านเด็ก
เด็กชาวเขาเนี่ยเนื่องจากว่าฐานะเขายากจนดังนั้นแล้วครับการบวชเรียนเนี่ยเป็นเป็นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเด็กชาวเขาเพราะพ่อแม่เขาเนี่ยไม่มีกำลังในการส่งเรียนโรงเรียนทั่วไปดังนั้นแล้วเขาก็เลยส่งมาให้อาตมาบวชเรียนเนื่องจากว่าในเขตอำเภอดอยหล่อของเราเนี่ยมีโรงเรียนตั้งแต่ประถมครับยันมัธยมถึงมัธยมหกอาตมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูแลเด็กทั้งหมดสี่สิบสามคนทั้งสามเณรเองแล้วก็ทั้งในส่วนของนักเรียนที่เรียนทั้งโลกที่นี่นะครับมีโรงเรียนที่รองรับดังนั้นแล้วค่าใช้จ่ายในการเรียนทางธรรมเนี่ยมันจะถูกกว่าเรียนทางโลกเด็กก็เลยบวชแล้วก็มาเรียนหนังสือจนกว่าจะจบม หก ในส่วนของเด็กที่อาตมาดูแลอยู่สี่สามคนเนี่ยก็จะเป็นเด็กกำพร้านะครับที่อาตมาเอาลงมาส่งเรียนก็เรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบเอ็ดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้ก็จะเป็นเด็กกลุ่มที่เขาอยากเรียนทางโลกแล้วก็อยากจบสายการแพทย์ตอนนี้อาตมามีลูกศิษย์ที่จบสายการแพทย์เนี่ยหลายคนนะครับก็จะมีจบผู้ช่วยพยาบาลนะครับทั้งหมดหกคนแล้วก็จบแพทย์หนึ่งคนจบพยาบาลหนึ่งคนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งที่ พระอาจารย์หมอได้ทำมาต่อเนื่องเลยนะคะ
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีจิตใจที่เป็นสาธารณะเป็นบุญกุศลสามารถร่วมบุญกับกองทุนนักบุญแห่งขุนเขาเดี๋ยวเราจะลงในคลิปให้ทราบค่ะว่าหมายเลขบัญชีเป็นอย่างไรและขออนุโมทนาบุญในสิ่งที่พระอาจารย์หมอได้ทำต่อเนื่องมาเป็นสิบปีแล้วกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ